คุณเชื่อเรื่องมหัศจรรย์ในชีวิตไหม ผมไม่เคยลืมคืนนั้น
เฮ้ยเต๋า จบมสามแล้วอะต่อไหนอ่ะ
คงมสี่อะแหละ
แอมอ่ะ
เราว่าเราจะไม่เรียนต่อแล้วว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ เราจะออกไปหาประสบการณ์ เรียนไปหาประสบการณ์ก็ได้ เราคงไม่มีปัญญา
น้อง ใครก็มีปัญญาได้
พี่ลอยบนฟ้าเห็นทางออกได้ชัด พี่ปัญญาภิวัฒน์หลักสูตรเด่นเด่น เรียนไปทำงานไปแถมยังได้สตางค์เก่งแก้ปัญหาได้รอบด้านสร้างประสบการณ์ จบไปมีงานรอ
ลงทะเลกันเถอะ
ลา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 
ถ้าพระจันทร์ยังยิ้มได้ ทำไมเราจะหาทางออกให้ชีวิตไม่ได้
ลาลาลา
ปัญญาภิวัฒน์